สวัสดีครับ พี่ๆอาจารย์ทุกท่าน พบกันอีกคลิปนะครับ ผม เค ซี บารมีพุทธสโร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมมีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม รุ่นเมตตาศิษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขนาดใบมีด สองจุดห้า นิ้ว ลายสากลนิยม ผมบอกเลยหายากมาก ผมก็ไปหาจากสิงห์บุรีมาเนี่ยครับถึงได้ คือมีลุงคนหนึ่งที่ว่าผมได้ซื้อมีดปี หกห้า เขามา ผมให้เขาช่วยหา ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีดเพิ่งลงจอดเมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่งลงจอดนี่กล่อง กล่องยังอยู่เลยนะครับ นี่กล่องยังอยู่เลยครับ กล่องยังอยู่เนี่ยลงจอดได้ห้านาที ผมก็เลยถ่ายรูปลงที่ Facebook ก็มีคนปิดไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายคลิปก่อน ขออนุญาตเจ้าของใหม่ด้วยครับ ว่าถ่ายคลิปเพื่อเป็นกรณีศึกษาไว้เปรียบเทียบเก๊แท้ ก็ขอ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 บคุณที่ให้ความไว้วางใจ รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพัด ทักมาได้นะครับ ผม เค ซี บารมีพุทธสโร ครับ เบื้องต้นฝาก Facebook ด้วยนะครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคลก็ทักมาได้ คณิตจันเขียว เค ซี บารมีพุทธสโร ไม่รับเช็คเก๊แท้ทุกกรณี ยินดีรับฟังทุกการต่อรอง หรือท่านใดจะติดต่องานโปรโมทเว็บ ติดต่องานประกวดก็ทักมาได้นะครับ หรือจะติดต่อมาเป็นทางด้านเพจ บารมีพุทธสโร บารมีปุญญากาโม ท่านเชื่อใจได้เลย ท่านโอนมา ท่านได้ของแน่นอน ท่านได้ของแท้ เก๊ผมคืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียว สมมติท่านซื้อไป สามพัน ผมก็คืน สามพัน ตามนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มจากนี้เลย กล่องจะเป็นกล่องกำมะหยี่แดงนะครับ โห สภาพเก็บดีมากเลยครับ ไม่ได้ใช้เลย แสดงว่าเก็บไว้ รอผมไปบุกอย่างเดียว ที่กล่องเขียนรุ่นเมตตาสิทธิ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม อำเภอสรรบุรี ชัยนาท บอกเลย ปีหกสาม รูปถ่ายก็แรง อะไรก็แรง แรงรูปครึ่งองค์ มีเขี้ยวฟิล์มเขียวนี่ไปเป็นหมื่น มีเขี้ยวธรรมดาไป สี่พัน สามพัน กว่าบาท ก็ อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มเลยกัน ก็จะเหมือนอย่างท่านจะได้ดูคลิปที่แล้วก็จะเป็นมีด อ่า มีด ห้านิ้ว ด้ามกระดูกฝักกระดูกก็จะเหมือนกันนะครับ ยิงเลเซอร์ยันนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นยัน แล้วก็เขียนนะชาลิติ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องยัน แหมเป็นแหมแปะตัง ด้ามกระดูกฝักกระดูก เป็นด้ามจำปีนะครับ ด้ามกระดูกฝักกระดูก ด้ามจำ ด้าม ด้ามกระดูกเป็นจำปี อ่า อ่าผม มาดูที่โค้ดโค้ดโค้ดกออ๋อผมรู้แล้วโค้ดกอคือโค้ดอะไรโค้ดกอไม่ใช่กรรมการนะโค้ดกอคืออาจจะย่อมาจากกวย หลวงพ่อกวยก็เลยเป็นโค้ดกออ่ะ ที่ว่าลายสากลนิยมคืออะไรก็คือเป็นลายที่มีดหลวงพ่อกวยเนี่ย ยุคเก่าๆที่ทันตัวท่านที่ท่านเรียนกับหลวงพ่อเดิมมาเนี่ย ท่านก็จะตอกลายประมาณนี้ ไม่มีเลขนะครับมีดหลวงพ่อกวยไม่ตอกเลข จบที่ลายมีดจบที่โค้ดเองทั้งนั้น ฝั่งหนึ่งยิงเป็นลายตอกนะครับเป็นลายตอกมีด ยิงเลเซอร์หลวงพ่อกวยหกสามเหมือนกันเหมือนกับมีดปีไอ้เหมือนกับมีดห้านิ้ว ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นยันแบบนี้ จะเป็นประมาณนี้เลยผมบอกเลยสวยงามเข้มขลังพกพาติดกายสบายใจ พุทธคุณครอบจักรวาล ท่านใดมองหาก็ทักไว้ได้เดี๋ยวผมได้มาใหม่ผมก็จะแจ้งให้ทราบ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูมีดหมอด้ามกระดูกฝักกระดูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกำลังเดินทางมาไม่ถึง ตอนนี้ผมหามีดหลวงพ่อกวยเยอะมากมีดหลวงพ่อพัดก็ยังมีนะครับมีดหลวงพ่อพัดท่านใดมองหาก็ทักมาได้ผมมีอยู่ประมาณ มีดหลวงพ่อพัดนี่จะเกือบสองร้อยเล่มได้ไหม มีดหลวงพ่อกวยด้ามไม้ฝักไม้ปีหกห้าก็ยังพอมีอยู่อีกสี่เล่มนะ ก็ท่านใดมองหาทักแชทเล่มนี้จบราคากันไปที่ สี่พันห้าร้อย บาท ขอบพระคุณพี่ชายที่ไว้วางใจ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้ามกระดูกฝักกระดูกขนาดใบมีด สองจุดห้า นิ้วยังไงขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ